บริษัท พาล็อค เอเชีย ประเทศไทย จำกัด หรือเรียกชื่อย่อว่า PAT เป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นในเครือบริษัท อิเดมิตสึ ยูนิเทค จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทลูกของอิเดมิตสึ โคซัง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2556 ดำเนินธุรกิจผลิตเทปซิปพลาสติกภายใต้แบรนด์ พาล็อค โรงงานตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ ชลบุรี และมีสำนักงานขายอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ได้รับการส่งเสริมจาก BOI มีเป้าหมายผลิตเทปซิปพลาสติกที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับสากล เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป และเอเชีย ควบคู่กับการส่งเสริมให้พนักงานทำงานอย่างมีความสุข
腕を前から上に上げて大きく背伸びの運動。はい。1、2、3、4、5、6。手足の運動。1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、4、5。
พนักงานบริษัททั้งหมดปฏิบัติตามกฎหมายและมาตรฐานภายในที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมด้านคุณภาพและดำเนินกิจกรรมด้วยความรับผิดชอบ
ซิปพาล็อคถูกผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ใช้งานง่าย สะดวก และตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างครอบคลุม บรรจุภัณฑ์ที่ใช้ซิปพาล็อคสามารถเปิดและปิดใหม่ได้หลายครั้ง ซิปพาล็อคสามารถใช้งานได้กับสินค้าอุปโภคบริโภค รวมถึงเวชภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ซิปพาล็อกถูกส่งออกไปจำหน่ายในประเทศต่างๆ กว่า 37 ประเทศทั่วโลก เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่ออยู่เคียงข้างกับผู้คนในทุกวัฒนธรรม และทุกไลฟ์สไตล์อย่างต่อเนื่อง
สวัสดีครับこんにちは。プラロックアジアタイランドの森脇です。会社を代表してご挨拶申し上げます。当社は事業の成長だけでなく、社員の成長を大切に考える会社でありたいと思っています。そのためには、社員一人一人が互いを家族のように励まし合い、そして仕事を通して互いを高め合っていく環境を作ることが重要だと考えています。我々はハッピーワークプレイス活動をその環境づくりの中核として位置づけています。社員一人一人にとって会社は第二の家と思えるような職場風土を作るべく、各々がさまざまな活動を行っています。当社が経営ビジョンとして掲げるプラロックを世界一流のブランドにするを合言葉に、今後もさらなる高みを目指してまいります。ありがとうございました。ขอบคุณมากครับ
ฝ่ายบริหารมีความเชื่อมั่นว่า กลไกสำคัญที่ทำให้บริษัทประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย คือทรัพยากรบุคคล พนักงานคือทรัพย์สินที่มีค่าของบริษัท ดังนั้นเราจึงมอบความรัก ความใส่ใจ และเคารพในความเป็นมนุษย์ของพนักงานทุกคน นอกจากนั้นเรายังมุ่งมั่นที่จะสร้างสถานที่ทำงานที่พนักงานสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข ภายใต้ปรัชญาการบริหารของอิเดมิตสึ
จากเหตุผลนี้ทำให้เราได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการ Happy Workplace ภายใต้การดูแลจากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 9 ซึ่งกิจกรรมที่เราทำไม่ใช่แค่ส่งผลดีต่อพนักงานและองค์กรเท่านั้น แต่ยังส่งผลดีต่อครอบครัว สังคม และประเทศของเราด้วย ดังนั้นบริษัทจึงสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมนี้อย่างเต็มที่ เพราะเราเชื่อว่าเมื่อพนักงานมีความสุข จะนำมาซึ่งผลผลิตที่เพิ่มขึ้น
สวัสดีครับ พวกเราทีมสร้างสุขของ PAT
ภายใต้โครงการ Happy Workplace ตั้งแต่เริ่มโครงการมา เรามีหลายกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก Happy Body เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เรามุ่งเน้นให้กับพนักงานได้เข้าร่วมได้มากที่สุด กิจกรรมการแข่งขัน BMI Challenge ผู้ที่ชนะจะได้รับเงินรางวัลและวันหยุดพิเศษอีกด้วย
ทุกวันอังคารจะเป็นกิจกรรม Bodyweight สลับกับซุมบ้า ช่วงบ่ายของวันค่ะ ทีมสร้างสุขนะคะ จะมารวมตัวกันเพื่อเตรียมอาหารที่มีประโยชน์ให้กับผู้เข้าร่วมหลังจบกิจกรรมค่ะ
วันพุธก็จะเป็นกิจกรรมฟุตบอลนะครับ ได้คลายเครียดและได้สนิทสนมกันมากขึ้น อีกทั้งยังได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันกับทางบริษัทอื่น
ในส่วนของวันพฤหัสเราจะจัดกิจกรรมโยคะ เพื่อให้พนักงานได้ผ่อนคลาย ยืดเหยียดกล้ามเนื้อลดอาการปวดเมื่อยจากการทำงานครับ
นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมช่วยเหลือสังคม ไม่ว่าจะเป็นร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือน้ำท่วม วิ่งการกุศล หรือส่งต่อของมือสองเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นค่ะ
บริษัทยังสนับสนุนส่งเสริมอาชีพเสริมให้กับพนักงาน โดยจัดบริการตัดผมทุกวันพุธเพื่อสร้างรายได้ให้กับพนักงานที่มีอาชีพเสริม
เรามีกิจกรรมระหว่างการทำงานด้วยนะ เช่น นั่งประชุมกันกว่า 1 ชั่วโมง ทีมสร้างสุขนำเต้นเพลง Chicken Dance เพื่อบริหารร่างกายและผ่อนคลาย บางประชุมมีปิดท้ายยืดเหยียดกับเก้าอี้ทำงาน นอกจากนี้ยังมีอีกเยอะเลย
ใช่ค่ะ อย่างกิจกรรมออมสินสร้างยิ้มได้รับการตอบรับที่ดีมาก คิดเป็น 54%ซึ่งเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้เลยค่ะ
บริษัทยังให้เงินสนับสนุนผู้ที่เข้าร่วมโครงการ นอกจากนี้เรายังมีโครงการปลดหนี้สร้างสุขที่บริษัทได้ทำข้อตกลงร่วมกับธนาคารออมสิน เพื่อกู้เงินในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำเพื่อนำเงินไปชำระหนี้ทั้งในและนอกระบบอีกด้วยครับ
ผมเป็นสมาชิกคนหนึ่งที่เข้าร่วมโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาทำให้สุขภาพดีขึ้นและลดค่าใช้จ่ายในอนาคตผมตั้งใจว่าจะเลิกดื่มไปเลยครับ
การเลิกบุหรี่ของโครงการ Happy Workplace เป็นโครงการที่ดีมากครับ ตั้งแต่เลิกบุหรี่ผมก็มีสุขภาพที่ดีขึ้น และยังเป็นผลดีต่อครอบครัวและคนรอบข้าง และยังถือว่าเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมอีกด้วย
แต่ละกิจกรรมพวกเรามุ่งมั่นตั้งใจและออกแบบขึ้นมา เพื่อให้พนักงานทุกคนมีความสุข และยังเกิดประโยชน์ต่อพนักงานทุกคนอีกด้วยค่ะ
คนในครอบครัวมีความสุข เราก็มีความสุข เราจะเดินหน้าโครงการอย่างต่อเนื่อง เพราะพนักงานทุกคนคือ
ครอบครัวเดียวกัน บ๊ายบาย